คุณหมอคะช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะมันดูอาจจะดูแปลกๆกันจริงๆในทางการแพทย์อาจจะพบอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันสักเท่าไหร่ในเรื่องของหูชั้นกลางอักเสบเฉียบพลันเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันอันตรายขนาดไหนมันเกิดจากอะไรคะ
โดยปกติเนี่ยมีตั้งแต่ว่าเขาเกิดเองที่ช่องหูเลย เช่น บางครั้งเราปั่นหูแคะหูนะคะ แล้วก็มันมีการอักเสบลุกลามเข้าไป
อืม
นะคะ
ค่ะ
หรือเกิดจากช่วงที่เราเป็นหวัดอันนี้เจอบ่อยนะคะ เพราะว่าช่องหูเราเนี่ยค่ะ ถ้าจำกันได้ ถ้าฟังกันมาติดๆเนี่ยก็ ช่องหูมันจะมีตัวหูชั้นนอก หูชั้นกลาง หูชั้นใน
ค่ะ
ตัวหูชั้นกลางเองเนี่ยมันมีท่อเล็กๆต่อกับจมูกเราเวลาเราเป็นหวัดปุ๊บขี้มูกเข้าไปเสมหะแบคทีเรียเข้าไปเนี่ยอาจจะคั่งอยู่ในหูชั้นกลาง หรือมีเชื้อโรคเข้าไปทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ตรงนี้ก็เมื่อเราเจ็บคอทอนซิลอักเสบจมูกอักเสบลามไปที่หูได้เช่นกันนะคะ
อืมค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยคือว่ายน้ำค่ะ ถ้าสระว่ายน้ำเนี่ย สกปรกว่ายน้ำคลองอย่างเงี้ยค่ะ พอว่ายเสร็จปุ๊บ หูอักเสบอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเจอกัน บ่อยๆ อันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังใกล้เข้าเทศกาลอีกเดือนหนึ่งคือช่วง
ค่ะ
วันสงกรานต์ตรงนี้เนี่ยชอบสาดน้ำแล้วบางคนเอาแป้งเนี่ยปะแล้วอุดเข้าไปในช่องหู
อืม
ตรงนี้เจอบ่อยทุกปีเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ทำให้หูอักเสบหูชั้นนอกหูชั้นกลางอักเสบได้ค่ะ
อืมฉีดน้ำหรือว่าเอาแป้งอัดเข้าไปหมายถึงว่าเวลาปะหน้าแล้วลามไปโดนหู
แป้ง ใช่ค่ะปะหูเนี่ยแล้วก็แป้งเนี่ยอุ้มๆอยู่ในมืออัดเข้าไปในช่องหูเสร็จแล้วอีก2วันก็หูอักเสบตามมานะคะเจ็บหูชั้นกลางค่ะ
อืมค่ะ อาการมันจะเป็นยังไงคะคุณหมอเรามันมีสัญญาณเตือนหรือมีวิธีการสังเกตไหมคะ
จะรู้สึกว่าร้อนๆในช่องหูแล้วก็ปวดลึกๆปวดตื้อๆอยู่ข้างในหรือหูข้างนั้นเนี่ยรู้สึกมันเจ็บจี๊ดเลยหรือว่าปวดแบบไม่ค่อยได้ยิน
อืม ค่ะ
ลักษณะหูอื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นหนักมากปุ๊บเนี่ยนอกจากหูอื้อแล้วเจ็บหูแล้วก็จะมีเหมือนน้ำซึมๆจนสุดท้ายถ้าแก้วหูทะลุคือถ้าหนองมันคั่งมากจนแก้วหูในช่องกลางเนี่ยมันป่องตึงมากมีการทะลุพอทะลุเนี่ย
ค่ะ
อาการปวดตึงลดลงบางท่านไม่ได้สังเกตแต่น้ำในหูมันไหลไหลโจ๊กโจ๊กออกมาตลอดบางทีเป็นหนองบางคน ช่องหูเนี่ยมีเป็นปนเลือดนิดๆอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอาการแบบนี้ต้องรีบมาพบแพทย์แล้วนะคะ
อืม ค่ะ โอ้แล้วถ้า ยังหมายถึงว่าไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการอักเสบแล้วยังปล่อยไว้อีกเพราะว่าบางคนบางทีคิดว่าอาบน้ำแล้วน้ำเข้าหูหูอื้อก็เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวมันก็หายเองอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอถ้าปล่อยเอาไว้มันจะรุนแรงถึงขั้นไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะสังเกตง่ายๆค่ะถ้าเกิดอาบน้ำน้ำเข้าหูเนี่ยส่วนใหญ่ในช่องหูเราจะมีเส้นเลือดเยอะมีความร้อนระดับหนึ่ง น้ำจะหายไปเองแต่ถ้าปริมาณน้ำเยอะเนี่ยจริงๆเอียงหูแล้ว เรียกว่ากระโดดนิดนึงนะคะแนวดิ่งนิดนึงน้ำจะออกเองตรงนั้นเป็นลักษณะของน้ำเข้าหูปกติแล้วไม่เจ็บ แต่ว่าถ้าเราปล่อยไว้ว่าโอ้โหเดี๋ยวทนหน่อยนะมีงานเยอะสัก2 วันไปหาหมอปรากฏว่าน้ำเนี่ยมันไหลจวบเลยแล้วก็แตกออกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตรงนั้นถ้าไม่รักษา ภายในช่องหูจะอักเสบข้างในช่องหูมี หูชั้นกลางนะคะมีกระดูกหูอยู่กระดูกหูเนี่ยแช่อยู่ในน้ำแช่อยู่ในหนองนานๆก็ไม่ดีนะคะแล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยมันจะลามเข้าไปที่หูชั้นในได้ง่ายตรงนั้นเนี่ยมีทั้ง หูชั้นในที่เป็นลักษณะก้นหอยแล้วก็มีหูที่รับการทรงตัวแล้วก็มีเส้นประสาทหูทีเนี้ยมันเสียตามอวัยวะเลยค่ะ กระดูกหูขยับได้ไม่ดีเอาก็เกิดการนำเสียงบกพร่องก็รู้สึกหูอื้อได้ยินเสียงลดลงนะคะตัวหูชั้นในเนี่ยถ้าไปโดนตรงศูนย์ทรงตัวคนไข้มีเซมึนหัว รู้สึกเวียนศีรษะโคลงเคลงนะคะถ้าไปโดนส่วนหูชั้นใน
อืม ค่ะ
มันเป็นเรื่องของประสาทหูเสื่อมได้แต่ว่าอันนั้นใช้เวลานานนิดนึงแต่ถ้าตรงเส้นประสาทหูนั่นแหละค่ะ เส้นประสาทหูมันมากับเส้นประสาทที่เลี้ยงใบหน้าทำให้เกิดอัมพาตของเส้นประสาทที่ใบหน้าได้แต่ไม่ได้พบบ่อยมากคุณต้องเป็นนานพอสมควร บางคนที่เป็นแบบรวดเร็วจริงๆก็คือพวกนั้นเกิดจากติดเชื้อไวรัสซึ่งเชื้อไวรัสเนี่ยไปเร็วไปทุกที่แต่แบคทีเรียเขาจะมีเหมือนมีเป็นระยะว่านี่ตรงนี้เป็นตรงนี้นะขยับมาขยับมา
อืม ค่ะ
สุดท้ายและดูแย่สุดเลยคือหูและหัวมันอยู่ใกล้กันพอเราเจอช่องนี้ไปแล้วเส้นประสาทแล้วขึ้นไปที่สมองเยื่อหุ้มสมองอักเสบ คนไข้จะปวดศีรษะมาก
อืม ค่ะ
รู้สึก อยากคลื่นไส้อาเจียนมีอาเจียนพุ่งมีเวียนศีรษะบ้านหมุนถ้าเป็นถึงขนาดว่าออกปวดถึงต้นคอด้วยนะคะถ้าเป็นลักษณะถึงเป็นฝีเลยอันนี้เป็นฝีในสมองก็คนไข้ก็จะมีเรื่องของชักได้นะคะเกร็งกระตุกได้
อืม ค่ะ
ดูแบบนิดๆแต่ว่าพอเขาเป็นเนี่ยเป็นเยอะนะคะ ที่สำคัญที่เราเจอบ่อยมากคือ หูชั้นกลางอักเสบที่เป็นเรื้อรังคำว่าเรื้อรังคือเกิน3เดือน
ค่ะ
รักษาไม่หายไม่ได้รักษาตัวเชื้อเองเนี่ยอาจจะติดมาที่กระดูกหูหลังใบหูเราเนี่ยค่ะถ้าเอามือคลำดูมันจะมีกระดูกหูอยู่เป็นลักษณะนูนๆนะคะกระดูกหูตรงนี้เนี่ยถ้าเขาติดเชื้ออั้นไม่ไหวก็จะแตกเป็นฝีที่หลังกกหูนะคะ
อืมค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าฝีบีโซ นะคะตรงนี้มันก็แตกออกมาแล้วก็เป็นหนองถ้าไม่รักษามันก็จะลามขึ้นไปตามระบบเลยค่ะ นะคะทำให้ตั้งแต่ฝีแตกตรงหลังหูต่อมน้ำเหลืองโตแล้วก็มีการลุกลามขึ้นสมองได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยจริงๆปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าอาการแทรกซ้อนเนี่ยพบน้อยลงเพราะว่า
อืม ค่ะ
1คนไข้มาไวขึ้น
ค่ะ
2ยาปฏิชีวนะบ้านเราเนี่ยคือนับว่าดีมากการรักษาผลการรักษาดีขอให้มาแต่เนิ่นๆนะคะ
อืม ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะคะแต่มันก็ลามไปถึงแบบถึงใบหน้าถึงสมองเหมือนกันนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะทั้งระบบเลยเพราะว่าหูกับหัวเขาอยู่ใกล้กันมากค่ะตัวหูเนี่ยเป็นตัวเตือนละว่าถ้าดูแลเขาดีเขาจะไม่เกิดปัญหาค่ะ
อืมค่ะ
อืมครับ คุณหมอครับแล้ววิธีป้องกันที่ดีที่สุด คืออะไรครับ
ต้องบอกตามสาเหตุเลยอันที่หนึ่งเนี่ย เตือนทุกรอบค่ะว่าการใช้คัตตันบัดปั่นหูหรือใช้นิ้วเข้าไปแคะบางทีเราคันหู ผู้หญิงเล็บเนี่ยบางทีคมนะคะ
ค่ะ
ด้านข้างมีความคมนิดนึงพอเราจิกเข้าไปปุ๊บมันอักเสบติดเชื้อแล้วเล็บเราบางครั้งมีแบคทีเรียอยู่หรือบางทีมันอยู่ในช่องหูอยู่แล้วก็ทำให้หูชั้นนอกอักเสบลามไปที่หูชั้นกลางนะคะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ถ้าเราคัตตันบัดเราสะอาดถ้ามันเปิดไว้นานก็ทิ้งไปเถอะซื้อใหม่นะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช้ไอ้ที่แคะหูที่เป็นแท่งเหล็กพวกนี้แคะเกิดอันตรายหมดเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ขั้นถัดมาคือเป็นหวัดหรือเปล่านะคะถ้าเป็นหวัดก็ดูแลรักษาตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงสังเกตว่ามันมีอาการปวดหูหูอื้อไหมถ้าไม่มีก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกี่ยวข้อง
ค่ะ
แต่หลายเคส ที่มาที่คลินิกเนี่ยที่เจอคือคนไข้เนี่ยมีภูมิแพ้ พอมีภูมิแพ้เจ็บคอคันหูคันตาคันจมูกก็แคะปั่นไปเคสเหล่านี้มักจะมีติดเชื้อที่หูได้
อืม ค่ะ
เด็กเล็กอันนี้น่าสงสารนิดนึงตรงที่ว่า เด็กประมาณสัก 3-4 เดือน6 เดือนเวลาไม่สบายตัวร้อนทีไร ต้องดูว่าคุณหมอส่องหูหรือเปล่าเพราะว่าหลายเคสที่ไม่ค่อยได้ส่องนะคะแต่ว่าก็เข้าใจได้นะคะว่าตัวยาเนี่ยสามารถควบคุมเชื้อแต่บางครั้งถ้าส่องสักนิดเราจะรู้เลยว่าน้องเป็นตั้งแต่แรกหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ดูว่าหูน้องมีการติดเชื้ออักเสบหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ถ้ามีเนี่ยก็อาจจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะคะคือการรักษาไม่ได้แตกต่างแต่ว่าการหายของโรคต่างกันคออาจจะหายเร็วกว่าหูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลำดับถัดไปคือเวลาว่ายน้ำขึ้นมาเนี่ย ก็งดการปั่นหูอาจจะแตะๆได้นิดหน่อยหรือว่าอย่าไปขยี้แรงหรือว่าทำให้เชื้อเนี่ยเข้าไปเลือกสระว่ายน้ำที่ดูสะอาดนิดนึงถ้าว่ายน้ำในลำคลองเนี่ยก็จะต้องระวังนิดนึงถ้าเจ็บหูต้องรีบพบแพทย์นะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นมีอะไรได้อีกบ้าง คือโดยหลักๆเนี่ย ถ้าไม่เป็นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเป็นแต่คนที่เป็นแล้วเนี่ยจะเป็นยาวๆค่ะ
อืม
ที่เหลือคือดูแลสุขภาพตัวเอง
หมายถึงว่าถ้าเป็นแล้วก็จะเป็นซ้ำๆอย่างเงี้ยเหรอคะคุณหมอ
มีปัญหาพบหมอ ถ้าเป็นที่หูชั้นกลางมีโอกาสเป็นซ้ำคืออย่างนี้ค่ะ
อืม
ถ้าเรารักษาได้เร็ว
ค่ะ
หายภายใน7วัน5วัน7วัน14วันส่วนใหญ่พวกนี้ ไม่ค่อยกลับมา แต่ถ้าคุณเกิน14วันไปแล้วโอ้โหมันเรื้อรังยิ่งเกิน1เดือน2เดือน3เดือนถ้ายังไม่หายคราวนี้ยาวเลยค่ะต้องมาพบหมอเป็นประจำต้องมาดูว่าแก้วหูที่ทะลุน้ำยังไหลอยู่ไหมต้องกินยา
ค่ะ อืม
ปฏิชีวนะยาวนิดนึงต้องกินยาลดการสร้างน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันออกมาเยอะ
ค่ะ
น้ำมูกลดลงอย่างเงี้ยค่ะรักษาหูให้แห้งหลังจากนั้นก็นัดมาผ่าตัดปะแก้วหู เพราะแก้วหูเนี่ย นอกจากทำหน้าที่รับเสียงแล้วเขายังทำหน้าที่ป้องกันสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้าหูชั้นกลางและชั้นในค่ะ
อืม มันก็
ดูซับซ้อนนะคะเพราะว่าอวัยวะเล็กๆซับซ้อน
ซับซ้อน ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าอย่างกรณีที่คุณหมอบอกว่าแป้งตอนช่วงสงกรานต์นี้คือไอ้ตัวแป้งเนี่ยคืออาจจะมีเชื้อแบคทีเรียอย่างนี้นะฮะ
มีเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเขาไปอุดกั้น หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยบางท่านคือเหมือนกับแปะกับผิวอะแล้วเขาดูดน้ำออก
ครับ
แล้วผนังชั้นหูเนี่ย อักเสบนะคะแล้วก็มีเชื้อโรคเข้าไปได้ง่าย
อืม
ตรงนี้ก็เข้าใจได้ว่าบางครั้งน้ำที่เขาเอามาผสมแป้งเป็นน้ำคลองหรือน้ำอะไรคือตักมาได้ก็ใช้ละเล่นสนุกค่ะ อันนี้เจอบ่อยมากในช่วงสงกรานต์พอหูอักเสบปุ๊บอ้าวโอ้โหแป้งเต็มหูเลยก็ต้องค่อยๆเคลียร์ออกแล้วเคลียร์ยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีเข้าไปในหูแล้วแข็ง
อืม ค่ะ อ
อยู่ข้างในหืลาย
อืม
ม
วันค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ในช่องหูเรามีเส้นเลือดนะคะ
ค่ะ
มีความร้อนเพราะนั้นตัวแป้งเองเนี่ยค่อยๆแห้งอยู่ข้างในออกยากพอสมควรค่ะ
คือกว่าจะรู้สึกว่ามันมีอาการก็คือมันเริ่มปวดแล้วกว่าจะไปหาคุณหมอแป้งที่เล่นในวันสงกรานต์มันก็แห้งกรังอยู่ข้างในแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ แล้วเวลาเราหนึ่งน้ำยาละลายขี้หูเป็นลักษณะตัว
อืม
เขาใช้ละลายไขมันเพราะว่าขี้หูเรา
ค่ะ
มักจะเป็นกรีซนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยละลายตัวแป้งไม่ออกต้องใช้เป็นเฟสที่เป็นน้ำ นี่โอ้โหออกยากเพราะว่าเราไม่ใช่เหมือนอยู่ตามผิวอย่างเงี้ยขัดถูง่าย
ค่ะ
ในหูทำอะไรไม่ได้ค่อยๆดูดออกค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะมีคุณผู้ฟังฝากถามเข้ามาค่ะบอกว่าถ้าหลังสระผมแล้วมีน้ำเข้าหูและจะคันหูแต่ไม่มีหนองแก้ไขได้ยังไงบ้างคะ
อันแรกเลยเอียงหูกระโดดกระโดดนิดนึงให้น้ำออกนะคะหรือถ้าเราไม่สะดวกจริงๆ
ค่ะ
cotton bud เราต้องสะอาดใช้คือสังเกตนะคะ อย่างในโรงแรมเนี่ยก็จะให้อันสองอัน เราหยิบจับใช้แตะเบาๆค่ะ อย่าปั่นจนรู้สึก เพราะบางท่านปั่นแรงจริงๆ
อืม
คือบางครั้งเนี่ยเราเห็นคนไข้ลองปั่นให้หมอดูหน่อย ปั่นแรงมากรู้สึกมีความสุข แต่ว่าเราทำให้ช่องหูเขามีรอยถลอก
อื
นะคะ
อืม
มค่ะ
สะอาดมากก็ถลอก แล้วก็ตัวขนหูในหูเองเนี่ยปกติเขามีหน้าที่พัดโบกตัวสิ่งแปลกปลอมออกจากหู บางครั้งท่านใช้ cotton bud เนี่ยอันใหญ่ด้วย ปั่นแรงด้วย ปัดจนขนหูปัดขี้หูเข้าด้านใน อันนี้ก็เป็นปัญหาระยะยาวค่ะ
อืมคุณหมอพอจะมีทริคในการแนะนำไหมคะเรื่องของการปั่นหูเพราะแต่ละคนก็จะมีขี้หูเปียกขี้หูแห้งมันควรจะต้องแบบใช้อุปกรณ์แบบไหนที่มันจะปลอดภัยแล้วมันจะไม่เกิดอันตรายต่อแก้วหูของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือพอดูคนไข้เยอะๆปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่หมอทำคือ เมื่อก่อนชอบซื้อ cotton bud
ค่ะ
ใหญ่ๆ เพราะว่ารู้สึกว่าปั่นแล้วมันเต็มช่องหู เดี๋ยวนี้จะซื้อเล็กลงแบบของเด็ก
อืม
แล้วก็จะเลือกแบบน้อยๆไว้ก่อนสะอาดใช้หมดแล้วซื้อใหม่ คือเลือกคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็เวลาแตะเนี่ยแตะเบาๆ คือแตะเอาน้ำแห้งๆพอเรารู้สึก ถ้ายังรู้สึกคันอยู่ หมอส่วนใหญ่จะกด ใบหูด้านหน้านะคะ มันจะมีเหมือนติ่งเล็กๆ พอกดลงไปเนี่ย ช่องหูมันก็จะเหมือน มีการขยับนิดนึง หรือขยับไปหู อาการคันก็จะหายไป แต่ถ้าท่านคันมากๆ ต้องไปเช็คซิมีภูมิแพ้หรือเปล่า
อื
นะคะ แล้วไปแก้ที่ต้นเหตุ
มค่ะ
บางคนมาหาด้วยคันหูตลอด พอไปดู โอ้โห ท่านฟันหูจนสะอาดแห้ง แล้วก็มันมีเขาเรียกว่าน้ำเหลืองไหลซึมๆพอน้ำเหลืองเหล่านี้หายเนี่ย
อื ม
มันตึง พอตึงเสร็จเกิดอาการคัน
ค่ะ
อืม
วนๆกลับมาค่ะ
อืมแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องปั่นหูไหมคะสมมติว่าถ้าไม่ได้มีน้ำเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยปกติธรรมดาชีวิตประจำวันนะจำเป็นจะต้อง
ไม่ปั่น
อืมค่ะ
ใช่ค่ะแนะนำว่าไม่ปั่น เพราะว่า จริงๆสังเกตจากตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าก่อนที่จะมาเรียนหูหมอหูเนี่ย ก็จะปั่นหูบ่อย แล้วก็พอเจอคนไข้เยอะๆเข้ามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทุกเคสเลยอะเกิดจากการปั่นหูแคะหู เอานิ้วไปแคะหู
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราลองลดการใช้ดู แล้วทำอย่างไรให้ เราไม่คันหู คือยุ่งกับเขาน้อยมาก ก็ไม่คันแต่บางครั้งก็เข้าใจว่ามันมีเหมือนขี้หูเปียก นั่นคือยีสต์ที่ร่างกายเหมือนไขมันที่ร่างกายขับออกมาจากต่อม เพื่อเอาไว้ดักเชื้อโรค ดักแมลงอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็รำคาญก็จะเอาคัตเตอร์บัตแตะๆนิดนึง แล้วก็ออกไป ก็ดูปกตินะคะไม่ได้มีปัญหา
ค่ะ
10-20 ปีที่ผ่านมานี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเลยค่ะ
อืมก็คือไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งกับเขาเพราะว่าจริงๆขี้หูเองมันก็มีประโยชน์ในการดักเชื้อโรคดักอะไรอย่างที่คุณหมอบอก
อืมใช่
มีฆ่าเชื้อได้ค่ะมีความเป็นกรดอ่อนๆค่ะ
นะคะ
คุณหมอครับมีคุณผู้ฟังถามมาเพิ่มเติมนะครับบอกว่าบางทีคันในหูพอแหย่นิ้วไปเกาให้หายคันและเจอขี้หูเล็กน้อยเลยแคะหูหลังแคะ1
อืม
วันเจ็บในรูหูเพราะอะไรครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะเพราะว่าอันที่หนึ่งเราเอานิ้วไปแคะมันเกิดบาดแผลขึ้นในช่องหูตอนนั้นไม่ได้สะอาดมากพอเราเจอขี้หูจริงๆถ้าไม่ได้เหลือบากกว่าแรงนะคะไปที่คลินิกให้เขาดูดออกนิดเดียวก็ออกแล้วค่ะนะคะหรือว่าบางท่านที่รู้สึกสงสัยอาจจะปีนึงครั้งนึงส่องหูดูอย่ารอให้ขี้หูมันเยอะมากเป็นบางคนยาวเป็นไส้ยางลบดินสอค่ะ
ครับ อืม อื
ตรงด้านบน
ม
ออกมาเป็นแถวเลยอันนั้นออกยากนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ท่านผู้ฟังได้ถามมานะคะว่า ถ้าเกิดเราเอานิ้วไปแคะปุ๊บมีแผลไอ้ก้อนแบคทีเรียนั้นที่อยู่ในขี้หูแห้งเนี่ยค่ะก็จะลามเข้าไปทีนี้ยาวเลยติดเชื้อในหูชั้นนอกค่ะ
อืมครับ
อ่ะมัน
อีกคำถามหนึ่งนะฮะไม่ทราบว่ามีแก้วหูเทียมไหมครับ
ค่ะ
แก้วหูเทียมปกติมีค่ะก็คือต้องเล่าเลยอันนี้ยาวในอดีตเราก็ใช้จาก เรียกว่าเม็ดเชือกศพนะคะเอามาทำแต่ว่าคือในยุคถัดๆมาเนี่ยเราค้นพบว่าจริงๆตรงเนื้อเยื่อตรงใบหูเหนือใบหูขึ้นไปนิดนึงเราเอามาทำแก้วหูของคนไข้เขาเรียกว่า autologous graft ก็คือเอา graft จากตัวคนไข้เองนั่นเองค่ะแล้วก็มีลักษณะที่เขาขายเป็น commercial เหมือนกันแต่ตัว commercial เองคือลักษณะที่เขามีค้าขายในประเทศไทยน้อยมากที่จะนำเข้ามาเพราะว่าเราใช้จากตัวคนไข้แล้วได้ผลดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขายังมีเนื้อเยื่อของคนไข้การซ่อมแซมก็จะดีกว่าค่ะมีเซลล์ของคนไข้
อืม อืมครับครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะที่เข้ามาช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหูนะการดูแลหูของเราให้ปลอดภัยแล้วก็จะได้ไม่เกิดการอักเสบหรือการติดเชื้อนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ